วันนี้ผม mentor นัสโก้มือโปรเรื่องสุขภัณฑ์มาพร้อมปัญหาคลาสสิกประจำบ้านอย่างปัญหาส้วมอืดกดไม่ลง จนทำให้ปริมาณน้ำในคอห่านสูงขึ้น และเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดี พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
ปัญหากดชักโครกไม่ลงหลังจากใช้งานไปนานๆถือว่าเป็นเรื่องปกติครับเพราะปัญหาเกิดจากการอุดตันหรือมีสิ่งแปลกปลอมหล่นลงไป วิธีที่ 1 ใช้หัวปั๊ม ขั้นตอนที่ 1 ใช้หัวปั๊มกดลงไปจนรู้สึกว่าตัวปั๊มแนบชิดกับเนื้อเซรามิกขั้นตอนที่ 2 กดปั๊ม 2-3 ครั้งแล้วยกตัวปั๊มออก ขั้นตอนที่ 3 กดชักโครกเพื่อชำระเพียงเท่านี้ชักโครกก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติหากยังไม่หายให้ลองทำซ้ำอีกครั้ง แต่ถ้ายังไม่หายอีกขอให้คุณผู้ชมลองทำตามวิธีที่ 2 นะครับ วิธีที่ 2 การใช้ระบบสูญญากาศ ขั้นตอนที่ 1 ให้ใช้เทปกาวปิดปากโถให้สนิทหลายๆชั้นไม่ให้อากาศเข้า เอาให้แน่นหนาเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 กดชักโครก พร้อมใช้มือช่วยดันเทปที่นูนขึ้นไล่ความดันอากาศให้ลงไปทำซ้ำ 2-3 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 จากนั้นกดชักโครกเพียงเท่านี้ชักโครกก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้ายังไม่หายอีกให้ทำตามขั้นตอนที่ 2 อีกครั้งนะครับ
และนี่คือขั้นตอนและอุปกรณ์แก้ปัญหาส้วมอืดไม่ยุ่งยากและใช้อุปกรณ์ไม่กี่ชิ้น หากทำตามขั้นตอนไหนไม่ทัน สามารถกดปุ่มหยุดและแคปหน้าจอไว้ และเรามาทำตามได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ให้ Nasco เป็นตัวเลือกมือโปรของคุณ หากพบปัญหาเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เรียกหา mentor Nasco ได้ที่ช่องทางต่างๆ ด้านล่างนี้ได้เลยครับ